ครับเรามาเริ่มกันเลยนะครับสำหรับเครื่องพ่นหมอกควัน M Fogging ตอนนี้เราก็ ลองดูนะครับว่าจะใช้งานได้ง่ายยากแค่ไหนลองดูกันนะครับ สำหรับการสตาร์ทเครื่อง M Fogging นะครับก็ ใช้เพียงสูบเบาๆนะครับก็สามารถที่จะทำให้เครื่องติดแบบง่ายดายเลยนะครับ เครื่องแรงหมอกหนา ด้วยกำลัง ยี่สิบห้าจุดแปด แรงม้า ตรงตามมาตรฐานครุภัณฑ์ ที่ใช้ในหน่วยงานราชการ อัตราการไหล สี่สิบ ลิตรต่อชั่วโมง ถังน้ำมันบรรจุ หนึ่งจุดหก ลิตร ส่วนถังบรรจุสารเคมี ขนาด หกจุดห้า ลิตร ค่า วี เอ็ม ดี ขนาดน้อยกว่า สามสิบ ไมครอน ซึ่งขนาดค่า วี เอ็ม ดี เหมาะสำหรับการกำจัดยุงและแมลงอย่างได้ผล เครื่องพ่นมาตรฐานครุภัณฑ์ด้านสาธารณสุข ผ่านผลทดสอบ จากกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ของไทย ซึ่งเหมาะแก่การกำจัดยุงและแมลง ด้วยค่า วี เอ็ม ดี น้อยกว่า สามสิบ ไมครอน หรือเฉลี่ยอยู่ที่ ยี่สิบแปดจุดสอง ไมครอน นิยมใช้กันอย่างแพร่หลายในปัจจุบันนี้ เครื่อง M Fogging เป็นเครื่องที่ทันสมัย ออกแบบและพัฒนาปรับปรุงจากเครื่องยุคเก่า ทำให้เครื่องมีประสิทธิภาพในการใช้งานเพิ่มขึ้น ด้วยความพิเศษเครื่องสามารถ ปรับความแรงของเครื่องได้ ซึ่งจะมีผลต่ออุณหภูมิปลายท่อ ทำให้สารเคมีคงประสิทธิภาพ ไม่ทำให้น้ำยาเสื่อม ทำให้เคมีออกฤทธิ์กำจัดยุงเต็มประสิทธิภาพ สนใจสอบถามได้ที่ M Fogging โทร ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ ศูนย์ สาม หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เก้า หรือตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ